ในเฟซ
สวัสดีครับอยู่กับผม PaebTV ครับกับเข่งครับ มือนี้จะพาไปซิดเบ็ดครับเบ็ดดวงละ5 บาท นะครับซื้อมาอยู่ตลาดอยู่ร้านค้าครับ หลายครับ5 บาท จะได้ปลาบ่เท่านั้น เนี่ยขี่กระเดือนครับ ตอนนี้อยู่สวนยางครับผม ซิดอยู่ห้วยนี่แหละ ฝนตกสีหามือครับน้ำห้วยออกครับ เนี่ยบ่เข่ง
แม่นครับ
มือนี้สีครึมๆอยู่จักสิตกบ่ตกครับ ถ้าเบิ่งกันครับ
มีท่าใดบ่
<laughs> ส่วนมากจะพลาดนะ
มีท่าใด
โอเคครับ ถ้าเบิ่งกันครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม
ไปครับพี่น้อง
ครับตอนนี้ก็อยู่ต้นน้ำครับ อยู่หอยเดืออยู่ท้ายสวนครับ นี่ครับ ท้ายสวนเขาก็มีห้วย ให้ซิดเบ็ดครับ เก่งก็หาทำเลอยู่ ครับผม เหมาะแล้วครับนี่ ครับ มาครับ เริ่มซิดเลยครับ เงียบเงียบ เงียบกันครับเงียบอยู่ เป็นยังไงคือบ่เข่ง
มันคือบ่ติด
เป็นยังไง ดึงแล้วนั่นเอาเลย
ลอยบ่
เบ็ดหัก
โอ้
โอ้ย
บ่ออกเลย
บ่ออก มีผู้ละดวงเท่านั้นเด้ซื้อมา นี่ครับเบ็ดติดแล้วครับ ปลาตอด
โอ้
รุดหรือเปล่าปลา
ไปสุดประคอว่าบ่
ได้อยู่บ่ อย่าดึงอย่าดึงมันเสียขาด
หมุนก็ว่าที่แตกที่หยัง
เดี๋ยวจับเบ็ดให้มา
โอ้ย บ่น่าเฮ็ดกันดอก
นี่ครับ
แสนหน้ากาก
ถือปลาครับ
เปียกทุกคลิป
ถือปลาเค็งกำลังลงเอา ปลามีอยู่บ่ล่ะถืออยู่บ่ ลกเอา ย่านเปียกพร้อม
โอ้ย
เอาขี้เหงื่อขึ้นมานำ ปลาเข็ง
คือเป็นยังขี้เกียจ
หวยมาถือของอีก
เอื้อ
โซ่นะเข็งโซ่นะเข็ง นี่ปลาเข็งครับ จับดีๆนะ ปลาเข็งครับอู้งามงามงาม โอ้คักแล้วคักแล้ว มือนี่ เดี๋ยวสิปิ้งครับ
ผมเลยว่าได้โดดน้ำเบ็ดนี่คือเปราะบางนะว่ะ สั่นหมดแล้ว
โอเคนับหนึ่งนับหนึ่ง
มาเปลี่ยนกันเอากันเบ็ด
โอเค ผู้ขั้นเบ็ด โซ่โซ่เข่งโซ่ เอ้
คลิปนี้บ่มีคำว่าพลาด
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนะ เบา
คลิปนี้บ่มีคำว่าพลาด
โอเคโอเค สุดยอดครับ มา ตอนนี้ก็ง่ายมาข้างใต้ครับ ข้างใต้ ทั้งเทิงได้ตัวเดียวครับ ของก็ได้ตัวเดียว แดดกำลัง ครึ้ม เมฆบังแสงแดดครับมื้อนี้อากาศร้อนครับ ท้องก็ได้ตัวเดียวจักสิได้บ่ได้มื้อนี้ จักสิพอกินแรงบ่ครับ เริ่มต่อแล้วครับเริ่มแล้ว แดดมาแล้วครับ เดี๋ยวย้ายเข้าห่มนะครับเนาะ ไปครับ ย้ายหมองครับฮ้อนแดด ปลาเพิ่งได้ตัวเดียวครับ แดดแห้งครับมื้อนี้ฮ้อน ซิดเบิ้งครับซิดไปเรื่อยๆครับ ครับ ตอนนี้ ผมขึ้นมา สวนยางละ ถึงมาหม่องที่พักแล้วครับ แดดฮ้อนคักครับ เที่ยง ออกมาพักก่อน ครับให้มันแรงๆจังสิมาสิเบิ่งใหม่ครับ ตามนั้นครับผม ครับผม หมอหมานคือเก่าครับ คลิปหน้าหมาแน่นอนครับผม
คลิปนี้บ่มีคำว่าพลาด
อย่าลืมครับ กด ไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ ครับผม พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม